มีจะว่าปุ๊บปั๊บเห็นการเทศโอ้ยเคารพแล้ว ท่านเทศดี ไม่ได้เกี่ยว พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัตินี่ ตัวนี้มันเป็นเรื่อง ของตำราเหมือนในสมัยพุทธกาล ใช่ไหมล่ะ เหมือนพระโพธิลักษณ์พระใบลานเปล่านี่ สอนนี่โอ้ยหูดับตับไม่นะ ตัวเองยังไม่ถึงไหนอ่ะ เหมือนพระเทวทัตอย่างนั้นน่ะ สอนหูดับตับไม่แต่ตัวเองไม่ถึงไหน ผลสุดท้ายก็ทำกรรมต่างที่เรียกว่าเขารู้กรรมไปเชียนั่นก็เป็นอย่างนั้นแหละ ก็เหมือนที่พระมหาที่ไปตกมหาเวจีนรกนั่น ที่ตายมากลายเป็นปลาปากเน่าปากเหม็นสะเก็ดเป็นสีทองนั่นนะ ก็แบบนี้แหละ เรื่องเทศไม่ต้องห่วงหรอก เราไม่ได้สนใจสิ่งนั้น เราสนใจข้อปฏิบัติเท่านั้น ความสัตย์ความจริงความจริงจัง ในธรรมในวินัยในความเคารพพระพุทธเจ้าเท่านั้นเราเอาตัวนั้น นี่ก็เราก็เลย พิสูจน์ดูมันเราก็เลยไปอย่างนั้นของเรา แต่นี้เราก็ไม่ได้ลงใครง่ายๆนะ เราก็ต้องระแวดระวังของเรานี่ก็เหมือนที่พระมาด่าเรานั่นแหละ แต่เราก็ต้องฟังหมดนะลูกนะนานาจิตตัง เราก็ถือว่าพระและอุบาสกาที่ด่าเราก็แสดงว่าพวกนี้ไม่ใช่ชาวพุทธแท้ นี่เราไปตรงนั้น ยิ่งเขาด่าเยอะๆอย่างนั้นใจเรายิ่งฮึดสู้เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาปกป้องผู้เป็นพ่อคือพระพุทธเจ้าคือธรรมคือวินัย ต้องเข้าใจด้วยนะ เราจะได้เห็นว่าศัตรูที่ทำลายศาสนามีมากขนาดไหน ข่าวก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เหมือนข่าวเมื่อวานนี้ ก็ฟังนั่งฟังกันมาในรถด้วยกันกับลูกนี่ไปธุระนะ ใกล้จะเข้าโรงแล้วนะลูกนี่ อายุ70แล้ว ไม่คิดว่าพวกเปรตพวกผีมันยังอยู่นะ บวชเท่าไหร่เลย20 พรรษาแล้วนะ เสพกลางกับพระหนุ่ม <laughs> มันจะตายเลยลูกมันจะใกล้จะเข้าโรงแล้วลูกมัน70 ปีแล้วนะ เลยเปิดให้ลูกฟังกันมาพิจารณาแต่ต้องทำมาเรื่อยๆนะ อันนี้ออกมานะ พระดีๆมีอยู่ไม่เอาไม่ เอาออกไปประกาศ ไม่พากันมาสาธุการเอาแต่ความพระชั่วออกไป นั่นก็พากันทำลายศาสนาเอาก็ชั่วก็บอกตามชั่วนี่ดีก็ส่วนตามดีใช่ไหมล่ะก็แยกแยะอยู่พระดีก็มี ใช่ไหมล่ะ พระดีก็เยอะอยู่นี่ท่านก็แยกแยะมันก็ถูกนี่แล้วจะบอกไปฝ่ายดีอย่างเดียวจะไม่บอกว่าฝ่ายชั่วมันจะได้ยังไงอ่ะ เพราะมีดีมีชั่วคู่กันในรูปนั้น นั่นก็ มันก็ทำแบบอะไรล่ะเขาเรียกว่า ทำให้ชาวพุทธนี่รับไม่ได้นะชาวพุทธแท้นะ แต่พวกเดียวกันมารับได้อะ นี่พอเราพูดขึ้นมันก็ซัดกันเข้ามาแหวกกันเข้ามา ลูกเขาก็พูดให้ฟัง พระด่าหลวงปู่เยอะนะอ๋อก็ด่าไปที่ นั่นแหละพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกทำลายศาสนาเราจะได้เห็น นั่นน่ะ ศาสนาพุทธนี่เลิศนี่ประเสริฐมันพากันบวชมาเพื่อทำลายพระพุทธศาสนา เราจะงอมืองอเท้าปิดปากไม่พูดเหรอลูก เพราะเป็นหน้าที่ของพวกเรานะ อย่าลืมว่าหลวงปู่นี่หนีไปแล้วตั้ง10 ปีนะเราก็เลยว่างั้น ไม่คิดว่าจะมายุ่งกับทางโลกนะ ใครจะเป็นใครจะตายก็จะร้องไห้น้ำตาไหลเราไม่เข้าไปก้าวก่าย ใครจะจมใครจะเจริญเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเราว่างั้นนะ แต่ผลสุดท้ายเมื่อเห็นอย่างนี้เนี่ย เราออกมาแล้วไปไม่ได้ จะเป็นลูกที่เลวหรือจะเป็นลูกที่ดีนั่น เรามาพิจารณาดูตอนนี้นะลูกนะถ้าเป็นลูกที่ดีก็ต้องสู้สู้เพื่อพ่อ ไม่ได้สู้เพื่อตัวเองนี่ สู้เพื่อพ่อ ต้องเป็นลูกเจ้ากตัญญูให้ได้ ยิ่งเห็นพระด่าเยอะยิ่งเห็น โยมด่าเยอะ ใจยิ่งฮึดสู้ฮึดสู้เรา เพราะนี่คือธรรมคือวินัยไงถ้าเราผิดพระวินัยข้อไหนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะลูกนะ นั่นเรื่องของเรื่องมันนี่คือเอาธรรมเอาวินัยออกเอาพระวินัยออกนี่ พระวินัยของพระนี่ มีแต่พระองค์สังฆราชก็ยังขอร้องพวกเรานั่น ผู้ที่เหวก็มาผู้ที่ด่าหลวงปู่ก็แสดงว่าไอ้พวกเปรตพวกผีพวกทำลายศาสนาเท่านั้นแหละ ถ้าเราจะไปงอมืองอเท้าไม่ได้นะลูกนะ เราต้องร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือช่วยกัน ไม่ใช่ว่าพระเราหลบๆซ่อนๆมันก็ไม่ถูกนะลูกนะพระดีน่าจะรวมตัวกันถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นพระดีก็รวมตัวกันที่ ยกเว้นพระชั่วก็แล้วแต่เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย แต่เรายังไม่เห็น วันนั้นเราไปงานพระครูอาจารย์จังหวัดเลยนั่นงานหลวงปู่ท่อน หมู่ก็เต็มอยู่มากราบเรานั่นน่ะ นี่พ่อแม่ครูอาจารย์ล่วงไปแล้ว หลายลูกแต่ล่วงไปล่วงไปล่วงไปนี่พวกเราเป็นพระลูกพระหลานรวมตัวกันช้า เพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัย ทางแบบฉบับของพ่อแม่ครูอาจารย์ร่วมกันช้า เราพูดอย่างนี้ แต่หมู่คณะหลบปั๊บเลยโอ้ยนิมนต์หลวงปู่เถอะพวกผมไม่กล้าหรอกว่าอ้าว พ่อแม่ครูอาจารย์สอนยังไง ใช่ไหมล่ะ งานหลวงปู่เผยเหมือนกัน ครูบาอาจารย์ก็เต็มอยู่เต็มอยู่เต็มอยู่แต่ก็ไม่เห็นว่าที่จะเขาเรียกว่าอะไรล่ะพร้อมที่จะมารวมตัวกัน เราก็พูดนะเราก็พูดให้ฟังหมดนะ ในงานหลวงปู่เผยเนี่ยเพราะหลวงปู่เผยนี่เราเคารพตั้งแต่ที่เราหนีออกจากบ้านมา ถึงแต่ปีพ.ศ. 2541บวชมาเด้อ ผาขาวน้อย อยู่ทำผาปู อยู่ใส่นอกก็หน่อยทำผาปู <laughs> เฮ้ย ขึ้นรถนั่นละบอกเขาเขาก็ไปส่งดอกเห็นไหมล่ะลูก เราก็เพียรพยายามว่าจะไปบวชกับหลวงปู่เผยนั่นแหละ แต่ผลสุดท้าย มันก็ไม่ได้ไปอีก พอบวชแล้วเราก็ไปพักอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่เผยอยู่ 2-3 คืนมั้ง ไปบอกท่านว่าผมบวชแล้วนะพ่อแม่ครูอาจารย์ มีศรัทธาเขาบวชให้ บวชแล้วก็เลยมากราบเขาก็มาพ่อแม่ครูอาจารย์ที่รับปากว่าจะมาบวชกับพ่อแม่ครูอาจารย์พอเป็นอย่างดอก ที่ยุดน้ำห้าเลยบ่ล่ะ ยังไม่คิดที่จะอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์หรอกครับ พระลูกพระหลาน ยังไม่สามารถ มีหลักของใจได้หรือว่างั้น ขอไปปฏิบัติตนให้หลักของใจสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วก็จะกลับมากราบพ่อแม่ครูอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง ที่ไหนได้ว่าเราก็อยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปจนพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านอาพาธ แล้วก็ละขันไป ที่เราก็ได้ไปช่วยงานหลายหลายวันนี่ตั้งตู้เข็นนั่น ให้เป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม2 ครั้งแล้วก็ไปวันที่ ประชุมเพลิง ก็พ่อแม่ครูอาจารย์ก็เต็มอยู่นั่น แล้วก็ทำอะไรที่ว่า มันสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ได้เราก็เห็นอยู่นี่นะ พอกลับมาก็หลวงปู่ท่อน ทีนี้ก็ลงเหลือหลวงพ่อขันตี แต่หลวงพ่อขันตีนี่ ช่วงที่เราไปบวชครั้งแรกบรรพชาครั้งแรกนั้นเราไปอุปถากหลวงปู่ชอบเราก็ไม่ทราบว่าหลวงพ่อขันตีอยู่ ได้อุปถากหลวงปู่ชอบอยู่ในช่วงปีที่เราอยู่ด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ นี่ถ้ามีโอกาสก็จะไปงาน ประชุมเพลิงท่านอยู่ ให้ดูก่อน รู้สึกว่ามันจะยุ่งยากไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็คนนั้นมาคนนี้มาก็สงสารเพราะมาแต่ไกล เมื่อวานนี้ก็หนีไปนู่นนะไปธุระ เรื่องนี้แหละลูกเรื่องเสานี่แหละ เพราะว่าเราต้องไปเตรียมงานพร้อมทั้งหมด ว่าจะทำอะไรบ้างที่จะส่งสัญญาณเข้ามาในวัดป่ามุลินนี่แหละ ก็เลยไปดูจุดนั้นบ้างจุดนี้บ้าง เป็นวันอาทิตย์เสียนี่เขาก็เลยปิดร้านนะ ก็เลย โอ้หมดโอกาสเลยดูวันนี้ถ้าว่างก็จะแวบไปอีกเพราะพรุ่งนี้จะยกเสา เตรียมวันพรุ่งนี้ถึง2 โมงเช้า หน้างาน2 โมงเช้า คือพวกรถเครนก็จะมาถึงหน้างานนี่ ช่วง2 โมงเช้าเราก็รีบปุ๊บปั๊บ ลูกก็ไม่ต้องขึ้นศาลา กลุ่มนี้ก็ไปเตรียมงานอยู่นั่นขึ้นศาลาก็บางคนก็ขึ้นมา ของนางหลงก็ไปโน่นก็เตรียมอยู่โน่น เตรียมไปไล่สด อยู่ที่โน่นคนเราก็รวมกันที่นั่นพอขึ้นตักพระตักอะไรถ้าดูแล้วว่าไม่มี ญาติโยมมาจากไหนก็ปุ๊บปั๊บเลย เขาจะตักพระแล้วก็ ฉันแล้วก็รีบไป ลูกก็ไปรวมตัวกันที่นั่นคือวันพรุ่งนี้ลูกนะก็คือเตรียมการอันนี้วันนี้ก็จะไปกะเสา ตัวดึง เป็นสลิง พอพิจารณามาแล้วเมื่อวานนี้ นั่นนะนึกว่าพ่อจะถมจะมาแล้วมาพิจารณาดินให้ ก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็อยู่กัน 2-3 คนก็พิจารณากันเอา เราก็จะเทปูนยึดเสายึดเสาสลิง จะลองดูก่อนคุยกับลูกแล้วเมื่อเช้านี้คุยกับเจ้านี่แหละเราจะลองดู พอทำได้แล้วก็จะทำไปก่อนพอพรุ่งนี้ให้มันเสร็จไปเลย พรุ่งนี้เสร็จแล้วก็วัน ตกกับวัน อังคารวันพุธ วันพุธนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็จะให้นายช่าง มาเตรียมงานทันทีเลย ขอให้วันพรุ่งนี้ เป็นไปอย่างสมบูรณ์ซะก่อน นะเอาวันพรุ่งนี้เป็นหลัก หรือถ้าว่าสามารถติดต่อกับนายช่างได้เสาขึ้นเรียบร้อยเชื่อมอะไรเรียบร้อยปุ๊บปั๊บเทอะไรเรียบร้อยปุ๊บปั๊บก็บอกนายช่างมาในช่วงบ่าย เราจะได้ ทำงานให้มันเสร็จในวันอังคารวันเดียวเดี๋ยวก็วันนี้จะไปติดต่อช่างด้วย นะก็เอาตามนี้นะลูกนะ เอาตามนี้แหละเนี่ยก็พูดถึงว่างานที่เราจะทำ คือวันพรุ่งนี้ วันนี้ก็เตรียมงานอีก วันนี้ก็เห็นไหมล่ะ ถ้าดูสิพี่มน ก็ญาติมาคอย <laughs> เอานั่นเอานี่มาก็เจ้านี้นะ ข้อท่านะเจ้านี้นะ อันนี้ก็ศิษย์หลวงพ่อมนพอ่ะ นี่ก็ศิษย์หลวงพ่อมนพนะไปกราบหลวงพ่อมนพ 2-3 ครั้งมั้ง หลวงพ่อมนพก็เลยซัดคืนเนี่ยอ้าวอยู่ใกล้ๆนั่นทำไมไม่ไปกราบหลวงปู่น้อยเล่าอ่ะ <laughs> ไม่ได้ยินนะไปแต่ก่อนจนได้ยินกันนั่นแหละ วันที่7 เมษายน นั่นแหละได้ยินกันนั้นปุ๊บปั๊บ นี่อยู่นี่ ไอ้เยอะอะไรล่ะ นี่ใกล้ๆเนี่ย คือบ้านลิงนี่เมืองลิงนี่กุมภาวาปีนี่ <laughs> อยู่ใกล้ๆนี่พอไปก็เมื่อกลับไปกลับมาที่มันอยู่ใกล้ที่โอ้ยได้ยังไงจึงผมจึงไม่รู้จักหลวงปู่เลยว่าอยู่ใกล้ๆนี่ว่า เห็นไหมล่ะ นั่นแหละก็เพราะว่าพวกสัญญาณพวกอะไรเรานี่ไม่สามารถส่งไปได้แล้วสมัยก่อนนี้เราก็ยังไม่ทำอะไรที่บอกว่าไอ้กระเลิก แต่นี้ลูกมาขอลูกมาอยู่ด้วย ก็เพิ่งในพรรษานี่แหละ เริ่มในพรรษานี่แหละในช่วงนั้นก็วันพระครั้งหนึ่ง วันพระครั้งหนึ่งตอนแรกก็ไม่ได้ไล่สด เพราะเหตุว่าไม่มีสัญญาณลูกอย่างที่ลูกเห็นนี่เนี่ยเพราะไฟฟ้าก็ไม่มีเราก็ใช้เครื่องปั่นปั่นเป็นบางช่วงอ่ะ ก็เราไม่คิดว่าจะอยู่นี่ นั่นน่ะเรื่องของเรื่องมันน่ะ คิดว่าพอหอมปากหอมคอเอาสิ่งที่เลิศที่ประเสริฐออกไปแล้วไม่ยุ่งกับทางโลกเขามากก็ไปแล้ว เที่ยวต่อไปแล้วทำนองนั้นแหละแต่ผลสุดท้ายติดแงกกันเลยนี่เนี่ย สงสารลูก สงสาร พระพุทธศาสนาที่ถูกพระเร็วๆทำลาย นี่เรื่องของเรื่องมัน ถ้าเราจะหลบอยู่ในป่าตายเฉยๆก็ไม่มีประโยชน์ไม่ได้ทดแทนบุญคุณพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุคือพระพุทธเจ้า นี่ระยะหลังคิดอย่างนั้น ถ้าเราหลบเชื่อล่ะ นั่นน่ะ แล้วพระรูปใดจะออกมาล่ะ ออกมาก็มาออกมาทำลายศาสนานี่ นั่น ออกมาก็มาเรียกในการก่อการสร้าง ไม่ได้ออกมาเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัย ถ้าจะพูดเรื่องธรรมเรื่องวินัยก็ไม่ได้ที่เพราะว่าศาลาสร้างไม่เสร็จเจดีย์สร้างไม่เสร็จเนี่ย มันก็ไม่กล้าพูดที่ลูกเนี่ยก็พูดแต่เรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องทานะบารมีมีอานิสงส์อย่างนั้นอย่างนี้ในอนุบุพพิกถาห้า ก็พูดอย่างนั้นนะ แต่จะพูดเอาธรรมเอาวินัยออกมาอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์อาจหาญกล้าบ้าบิ่นโอ้ยาก ออกมาก็มาใช้เงินใช้ทองให้เห็น หอบเงินหอบทองให้เห็นจับเงินจับทองเห็นทั้งที่มันเป็นกรรมหนัก โยมก็ไม่ทราบ ออกมาก็มาออกเหรียญซะเป็นผู้วิเศษไปเสียเป็นเดรัจฉานวิชาไปเสีย ทั้งที่พระเจ้าพระองค์ทรงห้ามนั่น เดี๋ยวก็มารทองแล้วเดี๋ยวก็นางกวักแล้ว เดี๋ยวก็ไปกราบพญานาคแล้วเดี๋ยวกราบฤาษีแล้ว ก็อย่างนั้นนะลูกนั้น ถ้าเราจะหลบไปเสียเหมือนกับเรานี่ ทิ้งหน้าที่ ในสถานะของลูกที่ดี นี่เรื่องของเรื่องมัน นึกตึกตองก็เอ๊ะว่าแต่เราก็ไม่เอาแล้วกับใครแล้วนี่ อันนี้ว่าเขาก็สร้างไว้แล้วนี่ศาลาล่างๆก็สร้างไว้ก็พอหลบแดดหลบฝนหลบลมได้อยู่ ก็เอานี้แหละเอาธรรมมาออกนี่แหละ ให้มันพังทับหัวนั่นแหละ ค่อยว่ากันไปหลัง นั่นแหละอย่างมันก็โยมมาวันนั้นไม่เคยเห็นโอ้ว่าเป็นวัดหรือเป็นอะไรนี่ว่า เมื่อวานเมื่อก่อนนี่น่ะ พวกลูกนึกว่าไม่ใช่วัด เข้ามานึกว่าเป็นอันนี้ในป่ายาง เพราะไม่ได้มีอะไรก่อสร้าง เหมือนเข้ามาจากกรุงเทพ ไม่เห็นว่าตอนแรกนึกว่าไม่ได้ใช่ไม่ใช่วัด เพราะไม่เห็นไอ้นั่นน่ะไม่เห็น ยักษ์ที่ยืนอยู่ที่ตรงหน้าวัด ไม่เห็นพระเวสสุวรรณว่างั้นน่ะ และก็ไม่ได้เห็นพญานาคอยู่กับพระเวสสุวรรณ ไม่ได้เห็นพระศรีวลีอยู่หน้าวัดก็เลยไม่คิดว่าเป็นวัดว่า เราก็เลยซัดคืน เอาในธรรมในวินัยมีเหรอที่จะทำอย่างนั้นฮะเราเลยว่าอย่างนั้นน่ะพระพุทธเจ้าบัญญัติเหรอให้ปั้นรูปมันเวสสุวรรณไว้ตรงหน้าให้ปั้นรูปยักษ์ไว้ตรงหน้า แล้วพวกเธอทราบได้ยังไงว่านี่คือพระเวสสุวรรณ แล้วใครเราเป็นคนทำก่อนแล้วว่างั้นแหละ นั่นแหละเราอยากไปเขกหัวคนทำก่อนนั่นหน้าตาเป็นยังไงอ่ะคนปั้นรูปเวสสุวรรณก่อนนี่น่ะ นั่นน่ะถ้าเวสสุวรรณโมโหนี่จะมาเขกกระบาลพระพวกนี้หรือโยมพวกนี้ ทำบุญแทบล้มแทบตายจะเป็นยักษ์เป็นมารมีใครอยากทำบ้างนะ มีปัญญาบ้างสิลูก ทำบุญแทบล้มแทบตาย เป็นเทวดากับเป็นยักษ์เป็นมารอย่างนั้น พวกเราอยากเป็นเหรอลูกหลวงพ่อก็จะถามพวกเรานี่ ทำบุญแทบล้มแทบตายเป็นอย่างนี้อุ้ยไม่ทำดีกว่า เหมือนพระเจ้าพิมพิสารอย่างนั้น ที่ในพระสูตรนั่นที่เราไปเชื่อเลย เวลาตายแล้วไปเป็นยักษ์ ทั้งที่เป็นพระโสดาบันจะเป็นยักษ์ได้ยังไง สมบูรณ์บริบูรณ์ ด้วยการทำจิตภาวนาจนสามารถบรรลุมรรคขั้นต้นโสดาบัน นั่นสงเคราะห์วงศาคณาญาติที่เป็นเปรต ตั้ง3-4พุทธันดร3พุทธันดรมานี่ จน4พุทธันดรถึงสมณะพระพุทธเจ้า จึงโปรดเปรตที่เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารได้ เห็นไหมล่ะ พระเจ้าพิมพิสารระดับไหนล่ะ ระดับที่สร้างวัดวาอารามก่อนเพื่อนก่อนหมู่ ในพระพุทธศาสนา ถวายเชตวันมหาวิหาร เป็นที่พักของพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์สาวก ระดับไหนล่ะ และตายไปแล้วจะเป็นยักษ์เป็นมารอย่างนั้นเหรอ ผู้ที่เขียนทำลายศาสนาหรือไม่ นั่นเรื่องของเรื่องมันเราไปโน่น ศึกษาแล้วก็ต้องใช้ปัญญานะลูกนะพระพุทธเจ้าตรัสแล้วในกาลามสูตรอย่าเชื่อโดยอ้างตำรา นั่นน่ะมันเหมือนกับเป็นการทำลายพระโสดาบัน พระโสดาบันจะไม่มีคำว่าตกต่ำอีก ไม่มีคำว่าเข้าสู่ทุคติภูมิอีก7 ชาติไม่มีชาติที่8มีแต่สุคติภูมิ เห็นไหมล่ะ ถ้าไม่ตระกูลราชาพระมหากษัตริย์ก็เศรษฐีกระดุมพีผู้มั่งคั่ง นี่พระโสดาบัน แล้วจะเป็นยักษ์ได้ยังไง นั่นนี่คือเหตุผล เหมือนพระเวสสุวรรณนั่นแหละ เขาว่าเป็นหัวหน้ายักษ์หัวหน้ายักษ์ <laughs> ก็เลยทำหน้าตาน่าเกลียด โห และพุทธเจ้า เลิศประเสริฐระดับไหน มาพิจารณาดีที่ลูกมาพิจารณาดูที่ ระดับไหนล่ะ ดูไปดูพวกนี้เขาวาด พวกคนจีนเขาวาด ลูกไปเห็นไหมล่ะ วาดพระพุทธเจ้าเราเนี่ย ฟัน ตรงกลาง ตรงเขาว่าพระแก่ไง อายุ80 ปี ก็เลยวาดพระพุทธเจ้า ฟันข้างหน้าไม่มี <laughs> ออกไปสองที่ <laughs> ดูเอานะลูกนะ มีคณะสงฆ์ตามเป็น ไอ้ขบวนใหญ่แต่ว่าพระพุทธเจ้าหน้าเหี่ยวเหี่ยวหรอก หน้าเหี่ยวเหี่ยวหัวยันยานฟัน <laughs> ก็ร่วงไปพวกเห็นไหม พอขำ มันจะไม่เป็นบาปเป็นกรรมสร้างบาปหาบหาไม่มีที่จบสิ้นเหรอ แม้แต่จิตของพระพุทธเจ้าพระนางวิสาขาเนี่ยเหมือนกับเด็กอายุ18 ปีทั้งที่อายุ120 ปี พระพุทธเจ้าจะระดับไหนล่ะผู้เป็นครูผู้เป็นบาจะระดับไหนล่ะ ใครบอกว่าพระพุทธเจ้าแก่ก็แสดงว่าไอ้หมอนั่น ยังไม่ถึงธรรม เดี๋ยวต้องเข้าใจด้วย แม้แต่ศิษย์นี่พระนางวิสาขานี่ ที่พระเจ้าทรงยกย่องนี่ไม่เห็นว่าพระนางวิสาขาแก่ ผัวก็แก่ง่อมตายไปแล้ว หลานก็แก่ลูกก็แก่แต่พระนางวิสาขาไม่แก่ เหมือนเด็กสาวรุ่นอายุ18ปีนี่ ผมไม่เคยงอกแม้แต่เส้นเดียว ลองพิจารณาดูทีลูกนะฟันก็เป็นปกติ หนังหนึ่งไม่เคยเหี่ยว เหมือนกับสาวรุ่นอายุ18ปีนี่พระนางวิสาขา และจะให้พระพุทธเจ้าสมณโคดมพระพุทธเจ้าแก่อุ้ยเป็นไปไม่ได้หรอก เราไม่เชื่อเลย นี่เราค้านเลยอ่ะ เห็นไหมล่ะพราหมณ์นั่นน่ะ ระดับไหนล่ะ ไม่มีใครที่จะเหมาะสมกับพระนางมาคันธิยาที่เป็นลูกสาวของคันธิยาพราหมณ์ ลูกเราพิจารณาดูที่ก็ไปเห็นพระพุทธเจ้าโอ้นี่แหละ บุรุษอย่างนี้แหละที่จะเหมาะสมกับลูกสาวของข้าพเจ้า จึงไปกราบ พระพุทธเจ้าว่าเนี่ยข้าพเจ้ามีลูกสาวที่สวยที่สุดในแคว้นนี้ ต้องการที่จะมอบลูกสาวให้เป็นภรรยาของท่าน ท่านสมณะจงคอยข้าพเจ้าอยู่ที่นี่นะเห็นไหมล่ะ พราหมณ์นั่นนะ พระเจ้าก็รู้นี่ก็ทราบด้วยเหตุด้วยผลนี่ ดีแต่พาลูกสาวมาที่ ลูกสาวของพราหมณ์นั่นพระนางมาคันธิยานั่น พระเจ้าซัดเลยเห็นไหมล่ะ ลูกสาวของเธอ น้ำล้างเท้าของเราตถาคตยังมีค่ากว่าเห็นไหมล่ะ เทศโปรดจน ไอ้พราหมณ์ผัวกับเมียบรรลุโสดาบัน แต่พระนางมาคันธิยาเกลียดพระพุทธเจ้าเข้ากระดูกดำหาวิธีการที่จะฆ่าพระพุทธเจ้าและผู้ไหนคนใดที่เข้ามากราบมาไหว้พระพุทธเจ้าดูที่พระนางมาคันธิยา เก่งไหมล่ะ น่าเกลียดไหมล่ะเก่งแบบทางน่าเกลียดนั่นนะ นี่บางพระสูตรนี่เราศึกษานี่เราก็ไม่หลง พระพุทธเจ้าเรานี่ไม่เคยแก่หรอก จะแก่ได้ยังไงล่ะระดับไหนล่ะระดับบารมี30ทัศจะแก่ได้ยังไง เป็นปกติ ไม่มีทางหรอก ถ้าพระนางวิสาขาแก่เราก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งอยู่นะ นี่พระนางวิสาขานี่จะไม่แก่เลยนี่ผู้ที่สร้างบารมีมามากขนาดจะไม่ถึง30ทัศนั่นน่ะ พระเจ้านี่ได้เสมอต้นเสมอไปอย่างนั้นจะแสดงฤทธิ์สามารถที่จะแยกร่างเป็นพันๆร่างได้หรือพระพุทธเจ้าเรา แต่จะบอกว่าฤทธิ์เดชไม่มีอีกก็ภาวนาไม่ถึงมันก็ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชที่ ใช้ตำราฤทธิ์เดชจะเกิดได้ขึ้นได้ยังไง ถ้าฤทธิ์เดชไม่มีจะโค่นอวิชชาได้ยังไง ฤทธิ์ที่เหนือฤทธิ์ ฤทธิ์ธรรมดาในโลกียะโค่นวิชาไม่ได้ ต้องเป็นฤทธิ์ในโลกุตระ ฤทธิ์ที่ละเอียด ต้องเข้าใจด้วย ใครจะค้านก็ค้านนะ แล้วก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายเราพูดให้ฟังแค่นั้นแหละ ต้องภาวนาให้ถึง ต้องไม่สงสัยค่อยมาสอนหมู่ ถ้าหมู่ค้านก็แสดงว่าหมู่ไม่ถึงไหน นั่นเรื่องของเรื่องนั้นอย่างนั้นเวลาที่เรา สมบูรณ์บริบูรณ์ที่จะช่วยพ่อแม่คือพระพุทธเจ้า คือธรรมคือวินัยนั้นเราก็ต้องเต็มเม็ดเต็มหน่วยของเรานะลูกนะ ไม่ใช่ว่าหลบ ช่างเถอะ เรื่องของใครเรื่องของมัน มันชั่วมันก็ได้รับผลชั่วตอบสนองเองเพราะเราคิดผิด ถ้าคิดอย่างนี้พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วคงไม่สอนใครละ และไม่ตั้งพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวมาต่อต่อต่อมาจน 2,567 ปี นี่คือความเป็นจริง ท่านสอนทำไมท่านอยากดังหรืออยากเด่นหรือเป็นเจ้าลัทธิหรือนั่น สอนด้วยพระเมตตาล้วนๆอยากให้สัตว์โลกละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะละชั่วทำดี อยากเห็นสัตว์โลกปองดองสามัคคีกลมเกลียวเป็นหนึ่งอันเดียวกัน อยากเห็นสัตว์โลกรู้หน้าที่พ่อแม่ หน้าที่พ่อแม่เป็นยังไงหน้าที่ผู้เป็นลูกเป็นยังไงหน้าที่ผัวเป็นยังไงหน้าที่เมียเป็นยังไง หน้าที่ครูบาอาจารย์เป็นยังไงหน้าที่ลูกศิษย์พึงปฏิบัติต่อครูบาอาจารย์เป็นยังไงเป็นยังไงนี่ เห็นไหมล่ะพระองค์สอนด้วยพระเมตตาล้วนๆไม่ได้มีที่จะบอกว่า เอาเปรตเอาผีเอาสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นมาสอนแต่ทุกวันนี้ต่างกันละฟ้ากับดิน